ไม่รู้จะทำอะไรกับองค์กรนี้จริงๆนะวันนี้นะฮะ
แตะไปตรงไหนก็เลือดไหลหนองไหลหมดเลยเนาะ
ก็ อืมก็รอดูกันแล้วกันแต่
ฝีอะ
แต่ในในทั้งหมดอีกเช่นกันฮะเขาบอกว่าอันถามว่าทำไมแล้วอยู่ดีมันมาแฉอะไรกันก็เพราะว่ากันยายนนี้เราจะได้ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติคนผบตรคนใหม่ แล้ว อ่า ท่านท่านต่อศักดิ์จะหมดวาระและหนึ่งปีผ่านไปเร็วมากกันยานี้หมดกันยาได้คนใหม่แปลว่าสิงหาเนี่ยประกาศแล้วนะและเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเราจะรู้แล้วนะว่ามีรายชื่อใครบ้าง แล้วเพิ่งสักไม่นานมานี้เองสักสมัยสองสมัยเนี่ยสองผบตรสุดท้ายรวมถึงคนนี้ด้วยที่ไม่ได้เลือกผบตรตามอาวุโสเท่านั้น เป็นอาวุโสบวกความรู้ความสามารถซึ่งตรงนี้มีหลายความคิดเห็นบางคนมองว่าคนที่จะขึ้นมาเป็นพลตำรวจเอกที่จะไปเป็นผบตรได้ต้องมีความรู้ความสามารถอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเอาตรงนี้ลงถือว่าเท่ากันแล้วเลือกอาวุโสเลย แต่นี้อีกด้านหนึ่งเขาบอกว่าก็เพราะว่าเขามองว่าถ้าเลือกอาวุโสก็แปลว่าไม่เลือกคนที่เนื้องานจริงๆ อ่าเพราะฉะนั้นเขาจึงมีตรงนี้เพิ่มขึ้นมาว่าเอาดูความรู้ความสามารถด้วยแต่ทันทีที่ไม่ได้เลือกอาวุโสอย่างเดียวเมื่อส่งรายชื่อมาอันดับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ทุกคนรู้สึกว่าตัวเองมีลุ้น แต่ถ้าเมื่อก่อนหน้านี้เลือกตามอาวุโสมันไม่ต้องลุ้นเพราะมันดูอาวุโสแล้วมันจบ แต่พอมันมีเกณฑ์ที่เคลื่อนไหวได้เฮ้ยมันต้องมีการตีความมันต้องมีการ
แต่ถ้าเอาอาวุโสคนก็จะมองว่าถ้าอย่างนั้นก็ทำงานเช้าชามเย็นชามเดี๋ยวใครแก่คนนั้นก็ได้ก่อน
เลือก ถูกเพราะฉะนั้นมันก็มีข้อดีข้อเสียแต่เขาบอกว่าพอเราไม่เลือกตามอาวุโสปุ๊บทันทีสิ่งที่เกิดขึ้นคือการเตะตัดขากันอย่างที่มันกำลังเกิดขึ้นนี้ซึ่งในมุมหนึ่ง
ก็ดีนะ
ผมพูดแบบนั้นเลยผมว่าดีกับประชาชน
ใช่จะได้ออกแข่งกันแฉ
ผมชอบ ถูก แค่นี้เองเรื่องก็มีด้วยประการฉะนี้เพราะฉะนั้นณวันนี้ผมคิดว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของการเตะตัดขาแต่ที่สุดแล้วจะรอดหรือไม่รอดอยู่ที่หลักฐานมัดแน่นขนาดไหนสื่อมวลชนที่เข้มแข็งและประชาชนที่เข้มแข็ง
อืม
ถ้าเราไม่ยอมให้เรื่องนี้เงียบ ต้องตามกันต่อแต่ในที่สุดบังเอิญว่าต่อให้เราตามกันต่อถ้าจะเอาเรื่องตามกฎหมาย มันต้องไปสู่ตำรวจซึ่งคือองค์กรนี้เอง
ตลกดีเนาะเรื่องไอ้องค์กรเนี้ย
มัน เออมันเป็นเรื่องตลกมากเข้าใจว่า
วิ่งองค์กรเหมือนเป็นฝีทั้งตัวแล้วก็เป็นฝีสุกทั้งตัวเลยอะแตะไปตรงไหนก็แตก
แล้วไม่รู้จะทำยังไงเพราะมันเราไม่สามารถเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมในประเทศนี้ได้เลยถ้าไม่ผ่านกระบวนการสืบสวนจากตำรวจเพราะฉะนั้นถ้าเริ่มต้นผิดไม่มีทางเลยที่เราจะคาดหวังว่าความยุติธรรมจะเบ่งบานในประเทศนี้ถ้าเราไม่แก้ตรงนี้แต่แก้ยังไงไม่เคยมีใครตอบได้ ผมถามทุกคน ทุกคนได้แต่ยิ้มณวันนี้นะทุกคนได้แต่ยิ้มซึ่งผมไม่รู้ว่าเพราะอะไรหรือเพราะคนที่เกี่ยวข้องยิ่งใหญ่เกินไป
อืม อืม
ฝากไว้ให้คิดกันเล่นๆเฉยๆ
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า ยี่สิบ ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดี ๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ